KTO Academy ครับวันนี้เอาเทคนิควันนี้เอาการทำงานวันนี้เอาเวอร์ชันของการตัดผมชาย ให้เพื่อนๆให้น้องๆให้ช่างเสริมสวยได้มีโอกาสศึกษาได้มีการเรียนรู้นะครับนะอันดับแรกเรามีการเดิน point ในที่นี้ก็คือการเล็มลักษณะของจร โดยการเก็บลักษณะของปลายผมโดยการ trim โดยการเล็ม โดยการสร้างกรอบโดยการวางลายวางแนวลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความสวยงามตามลักษณะที่เราจินตนาการอันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์นะครับ KTO by Academy เราเสริมสร้างเราพัฒนาแล้วเราไขว่คว้าแล้วเราหาเทคนิคเราการทำงานในเวอร์ชันต่างๆให้เพื่อนๆให้กับน้องๆให้ช่างเสริมสวยนะครับได้มีโอกาสศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้และได้มีโอกาสพัฒนาลักษณะของการตัดผมชายในสไตล์ KTO Academy ครับอันดับแรกเรามีการวาง point วางลายโซนตรงส่วนหน้า เสร็จแล้ว เรามาเก็บส่วนของด้านหลังคือการเก็บก็คือการวางกรอบวางลายวางแนวลักษณะของทรงเพื่อให้ทรง มีความ smooth มีความสวยงาม ตามที่เราจินตนาการอันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ KTO by Academy เราเสริมสร้าง เราพัฒนาแล้วเราก็เปิดฟ้าแล้วเราก็หาเทคนิค ต่อการทำงานในสไตล์เรานะครับเพื่อให้เห็น ลักษณะกรอบของทรงและรูปแบบของการทำงาน ในเวอร์ชันที่ทันสมัย ในเวอร์ชันในลักษณะของทรงโดยการดึงการโน้มการไล่การกรอบการวางลายการวางแนวการวางลักษณะของทรง หรือการวางรูปแบบในลักษณะของกลุ่มโดยการลักษณะการผมซอย ในสไตล์ของผมชายครับเสร็จแล้วนะครับเรามีการวาง point ของส่วนของด้านบนโดยการดึงองศา โดยการตั้งฉากโดยการวางลายการวางแนวโดยการเช็คกรอบโดยการวางลายและสีของทรงเพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความสวยงามและตามลักษณะของทรงที่เรากำหนดไว้นะครับครับเช่นเดิมนะครับพอเรามีการวาง point วางลายวางแนวเสร็จแล้วเราก็มาดูโซนอีกซีกหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับนะผมมีการดึง มีการเช็คลักษณะกรอบของทรงหรือเป็นลักษณะของทรงคอเกียร์เพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความสวยงามแล้วก็มีความกลมกลืนในลักษณะของรูปแบบนะครับโดยการเน้นโดยการตัด โดยการวางลายการวางแนวและการวางกรอบ ลักษณะของทรงเพื่อให้ทรง นะครับมีความลักษณะของทรงในรูปแบบของการตัดผมชายเสร็จแล้วเรายกเราตั้งองศาเราตั้งฉากตั้งลายตั้งแนว เราวางกรอบวางลายวางแนวลักษณะของโซน ให้ทรงออกมาได้ลักษณะของกลืนของความกลืนความ soft ความผิว ความสลวยและความสวยงามและลักษณะของทรง ให้มีตามกรอบตามลายตามแนวตามที่เรากำหนด ตามที่เราลักษณะของการคอยตามลักษณะของการที่เช็คตามลักษณะของกรอบตามลักษณะของความกลืนต่างๆครับอย่าลืมนะครับการเช็คการวางคอยการวางลายการวางแนวการวางกรอบเพื่อเป็นการให้ body ให้ลายให้แนวลักษณะของทรงออกมา มีความสวยมีความลักษณะของทรงครับอันนี้ก็คือเทคนิคของการทำงานในซอย KTO Academy ครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับ ในที่นี้ก็คือการเช็คของโทนหรือจอ ขยับมือนะครับนะ ครับเรามาเก็บรายละเอียดของจอนคือการดึงใบหู การเก็บลักษณะของกรอบของจร ให้จรและมุมนะครับออกมาที่สวยงาม การทำงานการวางกรอบการวางลายการวางแนวการเล็กลักษณะของทรง หรือการเช็คลักษณะของด้านหลังหู หรือการเก็บรายละเอียดของลักษณะของด้านข้าง หรือลักษณะของใบหูหรือการเก็บ ลักษณะของการโค้งออกมา เสร็จแล้วนะครับเราดึงลักษณะของการลักษณะดึงไล่ลักษณะของขอบและลายและแนวลักษณะของโค้งทรง ออกมาเป็นลักษณะกึ่งของแถวหรือเช็คลักษณะของจุดออกมา โดยการเก็บโดยการวางขอบการวางลายการวางแนว แต่ละพ้อยแต่ละจุดแต่ละลายแต่ละแนวนะครับเราเก็บเราเน้น เราวางโซนเราวางจุดเราวางลายวางแนว ในส่วนของปีกนะครับด้านซ้ายและด้านขวา โดยการดึงองศาโดยการตั้งฉากการวางลายครับจากเดิมนะครับจากกึ่งด้านหลังจากกึ่งกลางแล้วก็จากปลาย แล้วก็จากด้านข้างนะครับ จนตลอดจนลักษณะของด้าน โหนกศีรษะนะครับอันนี้ก็คือเป็นการทำงานในการตัดครับเช่นเดิมนะครับนะพอหลังจากที่เราได้ทรงของส่วนหลังเราดึงองศาเราตั้งฉากวางลายวางแนวเราเก็บรายละเอียดของส่วนของด้านบน หรือการเดินการโน้มการไล่ลักษณะของทรง หรือการเก็บลักษณะขอบของด้านบนเพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความกลมกลืนแล้วก็มีการลักษณะของทรงออกมาได้ตามที่เราจินตนาการนี้ก็คือที่ การทำงานครับเสร็จแล้วเราก็มาขวาง ลักษณะของทรงในการดึงตั้งฉาก โดยเก็บลักษณะของความขวางของทรงเลยอย่าลืมนะครับ ศีรษะเขามีการส่วนโค้งเราควรจะต้องไล่เราควรจะต้องเก็บปลายเก็บลายเก็บแนว รายละเอียดของทรงยังไงนะครับเพื่อจะมีความ กลมกลืนแล้วก็มีความ smooth แล้วก็มีความสวยงาม ทำการดึงพ้อยการตั้งลายตั้งฉาก การวางลายการวางแนวก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ อันนี้ก็คือเทคนิค ในการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์นะครับคือสไตล์นี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการดรายการไดร์การเป่าเซตเราจะจัดทรงยังไง เราจะเป่าเซตยังไงนะครับเพื่อให้ทรงนะครับออกมา ได้มีความกลมกลืนและมีความสวยงามครับ มาดูเทคนิคของการดรายเลยนะครับนะ ไม่เสีย นะครับเราก็มาหนีบนะครับนะ โดยการเน้นลักษณะของการได้ลักษณะของปลายผม นะครับโดยการพักหนี ดึงองศาดึงฉากแล้วก็ ดึงแนวนะครับแล้วก็เอาลักษณะการแต่งสร้าง ตาม body ตามลายแล้วก็ตามแนวลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความกลมกลืน แล้วก็มีความสวยงามครับนะฮะ แต่ละพอยแต่ละลายแต่ละจุดแต่ละแนว นะครับเราเน้นลักษณะของการให้แตะโคน เก็บปลายนะครับนะ โดยการดึงโดยการเก็บ แล้วโดยการตั้งฉากนะครับของทรง และลายและแนวลักษณะของทรงโดยการดึง กับจุดหลักนะครับก็คือการ เน้นถึงลักษณะของการไล่ หรือการ ลักษณะไล่ลักษณะโคนรวมถึงกดปลาย โดยการแบกนะครับโดยการดึง โดยการตั้งฉากนะครับของทรงแต่ละโซน ตามที่เรากำหนดนะครับตามที่เราวางกฎเกณฑ์ และตามที่เราวางลักษณะของการทำงานในสไตล์เรา เก็บโยนตามนี้ครับเสร็จแล้วนะครับที่หนึ่ง ถึงมาเก็บนะครับ ส่วนของปีกของกึ่งกลางหรือด้านหลังของศีรษะ โดยการเน้น การโยกลักษณะของทรงแล้วก็การเน้นตามลายตามแนว ลักษณะของทรงเพื่อทรง การทำงานนะครับมีความ smooth มีความสวยงาม แล้วก็มีความกลมกลืน ครับจากจุดหลักที่เราทำงานหรือจาก กรอบลักษณะของการทำงานหรือจากการหนีบและการรีดของการทำงานนะครับ ตัวไหนเราครับเราดูนะครับที่เขาเป็น curve เป็นคลื่น เป็นลมนะครับ หรือเป็นแนวที่มันคนละสี ของผมที่ หยิบ หรือหยักโศกนะครับนะอันนั้นเราจะเน้น ลักษณะของการคุยแต่ละโคนให้มากที่สุดนะครับ โดยการใช้หลักในการนั้นให้เน้นถึงการ ไล่บีบไล่ลักษณะของตั้งแต่บีโคนถึงจดปลายส่วนปลายเราจะแก้นิดนึง แล้วก็กดให้ปลายนะครับให้มันมีความงุ้ม หรือ smooth เข้าไปนะครับส่วนหลัก ของการทำงาน เราก็จะดูจุดนะครับว่าเขา แตะอยู่ตรงไหนนะครับแล้วเราก็เก็บรายละเอียดยังไง ครับจากพอยที่เราวางไว้จากจุด ที่เราวางไว้นะครับจากลายจากแนวที่เราวางไว้นะครับ ครับเราก็จะเน้นนะครับ การนี้นะครับเห็นไหมเราจะเน้นลักษณะตัวถึงปลายเราก็จะโค้งเข้ามา ให้มันมีโค้งเข้ามานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับตั้งแต่โคนนะครับแล้วก็ค่อยแตะ แล้วก็ถีบขึ้นมาครับพอถีบไปเรื่อยๆมันก็มาถึงปลายแล้วก็จะเป็นโค้งขึ้นมา ให้เห็นนะครับถึงความงุ้ม ให้เห็นถึงความเงานะครับให้เห็นลักษณะของลายและแนวของทรงนะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาแบ่ง ที่เราสับส่วนนะครับนะเริ่มตั้งแต่โซนของซีกหน้า เรามาดูนะครับ ครับแล้วก็ซีกขวา นะครับแล้วก็ซีกปีกด้านหลัง เราทำได้แล้วนะครับก็ ที่เราชอบนะครับ ครับจนเขาเรียกว่าเท้า อยู่ครึ่งของครีมตัด ประมาณส่วนนะครับเราจะแบ่งเป็นสองส่วน ครับส่วนหนึ่งก็คือ ซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวานะครับ นะครับซีกขวานะครับนะ ก็เป็นอันว่านะครับ ตรงผมสวยๆตรงผมเก๋ๆ ตรงผมเท่ๆนะครับในสไตล์อาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับ by เคโจคอร์นี่ ก็ได้จบแล้ว ครับเราก็สาหาดูนะครับ ในทาง YouTube เพียงท่านพิมพ์ไปนะครับอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube หรืออาจารย์ใหญ่ สอนตัดผมนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ หรือนะครับแอดอ๊อดสมจิตนะครับ ทาง TikTok นะครับเราสามารถจะศึกษาเราสามารถจะเรียนรู้ เราก็สามารถจะเทคนิค เราสามารถในการทำงานในเวอร์ชันต่างๆของเรา ได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับนะ หรือ TikTok นะครับ เราก็จะพบกันเจอกัน ครั้งหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งสไตล์อาจารย์อ๊อด สอนตัดผม ไลฟ์เคจู เรดิโอกาเดมี่ แต่ในเพื่อนๆดูนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณจัมโบ้นะครับที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ให้ผมชายสไตล์นะครับร้านใหญ่นะครับใจสะอาดรวยที่สุด ในสุราษฎร์นะครับอาจารย์จัมโบ้ นะครับ ก็ไปพบกันได้กันนะครับที่สุราษฎร์นะครับนะครับวันนี้ผมออสสมจิตดิตภักดีเคทีโออะคาเดมี่ จะความว่าสวัสดีแล้วก็พบกันในเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับเป็นวิทยาทานเป็นความรู้ที่เราเผยแพร่ ที่เราแชร์และที่เราแบ่งปันนะครับในสไตล์เราเคทีโออะคาเดมี่ วันนี้ผมออสและทีมงานเคทีโออะคาเดมี่ จะกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณ และทีมงานอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอน ครับวันนี้ผมและท่าน บ๊ายบายครับพบกันช็อตหน้าครับสวัสดี